ดวงตะวันลับลา การเวลามีหมุนเปลี่ยนแต่มีสิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิมคือใจของฉันไม่แปรเปลี่ยนฉันคนนี้ขอสัญญาจะดูแลเธอไม่ไปไหนไม่ว่าจะนานสักเท่าไร
สบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปปลาว แล้วก็ เอฟ ซี ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา รีแอคชั่น เพลงค่ะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา รีแอคชั่น ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพลงดวงตะวันลับลาค่ะ ก็ร้องโดย MAN'R นะคะ เพลงนี้นะคะก็ปล่อยมาเดือนก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะยอดวิวพุ่งไปเกือบ ยี่สิบสาม ล้านวิวแล้วค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยจะเพราะจะซึ้งแค่ไหน มีแง่คิดทัศนคติดีๆอะไรในเพลงค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่อง MAN'R ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ สนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ present วิวภูเขาสวยๆเลยค่ะ นางเอก เอ็ม วี ของเราสวยน่ารักจริงๆค่ะ
ดวงตะวันลับลา การเวลามีหมุนเปลี่ยนแต่มีสิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิมคือใจของฉันไม่แปรเปลี่ยนฉันคนนี้ขอสัญญาจะดูแลเธอไม่ไปไหนไม่ว่าจะนานสักเท่าไรก็ยังเป็นเธอเพียงคนเดียวเวลาเธองอนพี่ก็จะงอจะไม่รอให้น้อยใจโปรดเชื่อใจพี่บ้างสิพี่ไม่ได้ไปมีใครไม่รู้เป็นไรเธอชอบงอนแม่เธอหน้าตีฉันก็จะงอ เพราะเธอสำคัญกับหัวใครเข้ามาฉันก็ไม่สนใจดวงนี้แค่เธอคนเดียวใครจะสวยฉันก็ไม่เหลียวใจดวงเดียวแค่เธอก็พออยากมีเธออยู่ใกล้ๆไม่ว่าวันนี้หรือวันไหน ฉันขอสัญญาจะรักเพียงแค่ดวงตะวันลับลา การเวลามีหมุนเปลี่ยนแต่มีสิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิมคือใจของฉันไม่แปรเปลี่ยนฉันคนนี้ขอสัญญาจะดูแลเธอไม่ไปไหนไม่ว่าจะนานสักเท่าไรก็ยังเป็นเธอเพียงคนเดียวบางครั้งบางคราถ้อยคำวาจาที่พูดออกมาไม่ค่อยจะหวานถึงนานนานครั้งจะพูดว่ารักแต่มันออกมาจากใจจริงพี่ไม่เคยคิดจะทิ้งนานเท่าไรยังเหมือนเดิมโปรดเชื่อในคำสัญญา ไม่เปลี่ยนไปตามกาลเวลาดวงตะวันลับลา กาลเวลามีหมุนเปลี่ยนแต่มีสิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิมคือใจของฉันไม่แปรเปลี่ยนฉันคนนี้ขอสัญญาจะดูแลเธอไม่ไปไหนไม่ว่าจะนานสักเท่าไรก็ยังเป็นเธอเพียงคนเดียวดวงตะวันลับลากาลเวลามีหมุนเปลี่ยนแต่มีสิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิมคือใจของฉันไม่แปรเปลี่ยนฉันคนนี้ขอสัญญาจะดูแลเธอไม่ไปไหนไม่ว่าจะนานสักเท่าไรก็ยังเป็นเธอเพียงคนเดียวอย่าทำหน้างอได้ไหมคนดีช่วยยิ้มให้พี่จะดีกว่าไอ้คำว่ารักจะฟังกี่ทีให้พูดทั้งปีก็ได้นะมันอาจไม่หวานเหมือนอย่างเคยแต่เธอเชื่อใจพี่ได้เลย แม้นานเท่าไรยังคงรักเธอ
นี่ค่ะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงดวงตะวันลับลาค่ะเมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะบอกเลยนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยเพราะซึ้งกินใจมากๆเลยค่ะความหมายของเพลงดีมากๆเลยค่ะดีต่อใจจริงๆเลยค่ะนักร้องของเรานะคะก็เสียงดีมีคุณภาพจริงๆเลยค่ะเขาสื่ออารมณ์ออกมาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะนางเอก เอ็ม วี ของเรานะคะสวยน่ารักมากๆเลยค่ะสาวลาวเนี่ยเขาทั้งสวยเขาทั้งน่ารักกันทุกคนเลยนะคะเพลงนี้นะคะเขาก็จะพูดถึงความรักที่มีต่อแฟนของเขามีแต่ผู้สาวของเขานะว่าถึงแม้ว่าตะวันจะลับลาวันเวลาจะเปลี่ยนไปแค่ไหนแต่ว่าใจเนี่ยยังรักเจ้าเหมือนเดิมนะะต่อให้ใครเข้ามาก็ไม่สนเพราะว่าใจดวงนี้มีแค่เจ้าคนเดียวเท่านั้นใครจะสวยใครจะ สวยมากแค่ไหนใครจะน่ารักแค่ไหนก็ไม่เคยเหลียวไปมองเลยนะเพราะว่าใจเนี่ยมีแค่เจ้าคนเดียวเท่านั้นน่ะอยากมีเธออยู่ใกล้ๆไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนอ่ะสัญญาเลยนะว่าจะมีเจ้าอ่ะเพียงคนเดียวเท่านั้นน่ะโปรดเชื่อในคำสัญญานะว่าจะมีเธอตลอดไปนะโอ้โหเพลงนี้นะคะฟังแล้วนะคะยิ้มตามมันคือความหมายมันดีมากเลยค่ะทำให้คิดถึงสามีเลยนะคะว่าเออเราโชคดีจังเลยอะที่ได้ผู้ชายคนนี้มาเป็นคู่ครองค่ะก็ดีต่อใจมากๆเลยค่ะดูไปยิ้มไปเลยค่ะมีความสุขแทนเลยนะคะก็เป็นเดือนแห่งความรักพอดีนะคะเพลงนี้ก็ ขอให้มีความสุขมากๆเลยนะคะก็เป็นเพลงที่ฟังสบายๆฟังเพลินๆเลยค่ะตอนนี้คนไทยเราก็หันมาฟังเพลงของเรามากขึ้นเพราะเพลงของเรานะคะเขาก็จะฟังสบายๆฟังเพลินๆค่ะเมย์ก็ขอให้เพลงของเรานะคะโด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยค่ะเพลงนี้นะคะก็ปล่อยมาเดือนก่อนเองนะคะแต่ว่ายอดวิวเนี่ยพุ่งไปเกือบยี่สิบสามล้านวิวแล้วนะคะเมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะปังๆปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะเดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่อง MANR ค่ะถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะกดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเมย์ทุกคนเลยนะคะทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะเมย์พูดอะไรผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะเมย์ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะใครอยากให้เมย์ reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะเพลงไหนที่เมย์ reaction ให้ได้เมย์ก็จะทยอย reaction ให้นะคะแต่บอกก่อนนะคะเมย์จะ reaction เพลงใหม่ๆก่อนค่ะเมย์จะอัปเดตเพลงใหม่ๆให้ เอฟ ซี ของเมย์ได้ฟังก่อนนะคะส่วนเพลงที่ปล่อยมาได้สักพักเนี่ยเมย์ก็จะทยอย reaction ให้ค่ะหวังว่า เอฟ ซี ของเมย์คงเข้าใจนะคะวันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะบ๊ายบายโชคดี
ดวงตะวันลับลากาลเวลามีหมุนเปลี่ยนแต่มีสิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิมคือใจของฉันไม่แปรเปลี่ยนฉันคนนี้ขอสัญญาจะดูแลเธอไม่ไปไหนไม่ว่าจะนานสักเท่าไรก็ยังเป็นเธอเพียงคนเดียวบางครั้งบางคราถ้อยคำวาจาที่พูดออกมาไม่ค่อยจะหวานถึงนานนานครั้งจะพูดว่ารักแต่มันออกมาจากใจจริงพี่ไม่เคยคิดจะทิ้งนานเท่าไรยังเหมือนเดิม